สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ Concept Clinic นะคะ วันนี้เราพามาชมจมูกน้องฟ้าครบหนึ่งเดือน ก่อนทำของน้องมีปัญหาอย่างไร เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ปัญหาเดิมของหนูก่อนที่จะมาแก้จมูกเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ ก็คืออยากเปลี่ยนทรงแล้วก็ปลายมันงุ้มค่ะ คืออยากให้ปลายมันเชิดมากกว่าเดิม
หลังจากผ่าตัดไปเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากผ่าตัดปกติเป็นคนที่บวมช้ำน้อยอยู่แล้วด้วยนะน่าจะเกี่ยวกับที่คุณหมอมือเบาเจ็ดวันเนี่ยก็เลยเริ่มเห็นทรงสวยแล้ว
ให้หนูถึงเลือกตัดสินใจมาแก้จมูกที่ Concept Clinic ค่ะ
ก็มีพี่อะค่ะทำแล้วก็ทรงสวยก็เลยหาข้อมูลจากหลายๆที่แล้วก็ตัดสินใจมาแก้ที่นี่ค่ะ
แล้วหลังทำไปตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะหนึ่งเดือน
ก็ชอบค่ะ เพราะว่ามันพุ่งตามที่เราต้องการพุ่งมากกว่าเดิมมากเลย
ได้ทรงตามที่ต้องการแต่สำหรับคนที่กำลังหาที่แก้จมูกค่ะ
ใช่ ก็สำหรับใครที่อยากแก้จมูกนะคะ ฟ้าก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ Concept Clinic ส่วนตัวคือชอบทรงค่ะ แล้วก็ทำออกมาแล้วมันเห็นได้ชัด แล้วก็ชอบตามที่ต้องการเลยค่ะ